ในวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่โรงเรียนวัดแก่งหางแมวได้จัดโครงการหลักสูตร เข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมในหลักสูตรสมาธิเพื่อพัฒนาพลังจิต
ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
การจัดโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม
เทียนไขเล่มหนึ่ง
ให้นักเรียนทุกคน
ส่องแสงมากว่าหนึ่งร้อยปี
ได้ฝึกสมาธิ มีสติ
จุดต่อเทียนมากมี
รู้จักควบคุมอารมณ์
ถ้าเราทำสมาธิอย่างมีระบบ
ทบทวีแสงแห่งปัญ
ลูกๆก็จะ
ญา
เป็นยังไงประสบความสำเร็จในการทำสมาธินั่นเอง
สอนสิทธิ์ทำของตามครรลองแห่งพระพุทธา ด้วยจิตที่เมตตา
โต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กรุณาต่อสิทธิ์
นะ เม ภันเต
โขหิ
เทียนไข
โห หิ
อายัสมะโต
ส่องแสง
อายัสมะโต
เรื่อยมา สอนศิษย์ไปทั่วลาเพื่อปัญญาวิมุตติหลุดพ้น วัฏฏะสงสารอันยาวนานแห่งความทุกข์ทน ข้ามฝั่งแห่งโอคาพ้น จนหมดสิ้นเวรภัย
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะให้อภัยซึ่งกันและกัน
จะให้อภัยซึ่งกันและกัน
วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้ายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทำให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจาทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกราบแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้นจะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงยิ่งขึ้น ผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้นก็ไม่มีการสร้างพลัง มีแต่ใช้ความนึกความคิด พร้อมไปด้วยอาสวะกิเลส มีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้อง ก็เป็นโอกาสของพวกกิเลสทำให้ต้องประสบกับบาปหรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี
ยี่สิบสองธันวาวันมหาวิโยคสาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้ายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไข หนึ่งส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจาทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกราบแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร ขอปฏิญาณก้มกราบกราบแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร